ว่าไง
อ่า เจอกันอีกรอบแล้วนะครับ เรียกว่ารอบแถมนะครับ รอบแถมเนาะ <laughs> สืบ
Goodbye.
<laughs> สวัสดีเด็กๆอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ
วันตรุษจีน
วันวันตรุษครับวันตรุษเนาะ <laughs> ถ้าออกเสียงไม่ชัดเจนเนี่ยจะความหมายผิดไปก็ได้นะครับเนาะเออวันตรุษจีนนะครับ
ครูลูกอยากกินข้าวจะให้ข้าวทำไม
<laughs> มันยังไม่จบนะครับเนาะเนื้อหาเนี่ยอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่า แบบฝึกหัดเนี่ยง่ายนะครับ ง่ายเลยทีเดียวเนาะอืม แต่ว่าก็ยากเนี่ยนะครูว่าก็ยากอยู่นะ <laughs> ยากยากนิดนึงนะครับอ้าวเข้ามากี่คนแล้วเอ่ย อ่ะเจ็ดคนแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บนึงนะครับแปดคนแล้วเนาะ อ่าแปดคนแล้วนะครับ รอเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ รออีกครึ่งหนึ่งนะครับ
ครูดุกหลอดยักษ์
อะไรนะ
หลอดยักษ์
โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะใครๆก็บอกครูแบบนี้ครูไม่รู้จะเถียงยังไงเลย เนาะ หลักฐานมันฟ้องนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ อ่ะแปดคนมาสักพักหนึ่งแล้วน่าจะ เริ่มได้เลยแล้วกันนะครับเนาะอ้าวคำนี้คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆลองอ่านให้ครูฟังหน่อยสิ อ้าวหายหมดเลยเด็กๆหายไปไหนหมดแล้วเนี่ยอ้าวลองอ่านคำนี้ให้ครูฟังหน่อยนะครับ อ่าคำนี้เนี่ยอ่านว่าอัศจรรย์นะอัศจรรย์เด็กๆดูคำว่าจันหน่อยนะครับเนาะจรรยกรันใช่ไหมอ่าคำไหนเนี่ยอ่ะอันนี้ทบทวนก่อนอันนี้เรียกว่าเครื่องหมายอะไรจำได้ไหม ทันอะไรเอ่ยทันอะไรเอ่ย
ธรรมชาติ
ไม่ใช่ธรรมชาติทันอะไร
ธันวา
ไม่ใช่เครื่องหมายอะไรจำได้ไหมทันทะอะไรทันทะอะไร
เอกโทที่แต่ว่าสามัญ
พันธฆาตค่ะ
เออเก่งมากเลยนะครับเรียกว่าเครื่องหมายทันทคาตนะครับอ่าแต่ถ้าอยู่คู่กับตัวพยัญชนะเนี่ยเราจะเรียกตัวพยัญชนะอ่ารวมกับเครื่องหมายทันทคาตนั้นว่าตัวการันนะครับในที่นี้เนี่ยเราเรียกว่ายอยักษ์การันเนาะตัวไหนที่มีอ่าเป็นตัวการันเนี่ยเราจะไม่ออกเสียงตัวนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่าจันนะครับจันก็มันเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมแต่มันไม่ออกเสียงยอยักษ์เนาะเพราะฉะนั้นเวลาสะกดคำว่าจันนะครับรอเรือตัวแรกก็เหมือนกับแทนเสียงสระอะนะครับรอเรือตัวที่สองก็เหมือนกับแทนเสียงนอหนูนั่นเองเนาะจออะนอจันอะไรแบบนี้นะครับอัศจรรย์อ่านว่าอัศจรรย์นะเด็กๆเนาะอ่าอัศจรรย์ก็คือโอ้โหอะไรที่แปลกตาแตกตื่นนะตกตะลึงไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่าไม่คาดการเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับอัศจรรย์อ่าคือเรื่องที่อ่าไม่ใช่เรื่องธรรมดานั่นเองนะครับอ้าวทีนี้มาถึงงานของเราแล้วนะครับน้องงานของเราแล้วนะครับอ่าวันนี้มีสามหน้านะครับหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะให้เด็กๆเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเราจะทำหน้าหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสามและหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับก็คือข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะครับอ่าเปิดมา
เดี๋ยวค่ะคุณครู
อ่าเปิดมาหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะเด็กๆเนาะอ่าหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเขาบอกว่าให้เขียนคำอ่าให้เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านในวงเล็บเนาะคำอ่านในวง
คุณตั้ง
หน้าหนึ่งร้อยสิบสองครับอ่าหน้าหนึ่งร้อยสิบสองเนาะอันนี้เนี่ยในวงเล็บเนี่ยคือคำอ่านนะเด็กๆไม่ใช่คำที่ถูกต้องนะเพราะฉะนั้น
ครูมันค้าง
อ้าวค้างเหรอแป๊บหนึ่งนะชึบอ่าอยู่หน้าหนึ่งร้อยสิบสองหรือยังเอ่ยอ่าคำนี้คือคำอ่านไม่ใช่คำที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเราจะไม่เขียนคำตรงนี้นะครับอ่าครู
กตัญญูใช้ยอยูใช้ยอหญิง
กตัญญู อ่าคุณครูมีคำศัพท์ให้ดูด้วยนะครับเนาะชึบอ่ามีคำว่าปฏิเสธสมบัติอ่าคำที่หนึ่งปฏิเสธคำที่สองสมบัติคำที่สามคำว่าสตางค์คำที่สี่คำว่ากตัญญูคำที่ห้าคำว่าอนุญาตอนุญาตต้องไม่มีสระอิอยู่ข้างบนนะเด็กๆเนาะถ้ามีสระอิอยู่ข้างบนนี่หมายถึงญาติพี่น้องนะอ่าต่อไปคำว่าซื่อสัตย์นะครับคำที่หกเนาะอ่าทีนี้มาดูนะครับข้าวฟ่าง <laughs> ข้าวฟ่างเป็นเด็กที่มีความกตัญญูเนาะวันหนึ่ง อ่าข้าวกล้องน้องชายของ
ที่บ้านได้แน่นอน ครูมีให้
อ่า อ่ากตัญญูกตัญญูคือคำที่เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอก
สี่ คำที่สี่
คำที่สี่นะครับเด็กๆก็เขียนคำว่ากตัญญูลงไปได้เลยนะไม่ต้องเขียนเลขสี่นะ อ่ากตัญญูนะครับ อ่าเขียนได้เลยนะ หน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะครับกตัญญู อาเซหรือยังเอ่ยข้อหนึ่ง อ่าถ้า
เดี๋ยว
อ่าถ้าไม่เสร็จก็เดี๋ยวเขียนตามนะครับคุณครูไม่ได้เปลี่ยนหน้าไปไหนเนาะ วันหนึ่งข้าวกล้องน้องชายของข้าวฟ่างหยิบเงินจากกระเป๋าสตางค์ของจุดๆๆอ่ะกระเป๋าสตางค์สตางค์คือคำไหนเอ่ย หืม คำที่
ที่สาม
เนี่ยคำที่สามนะครับเนาะอ่าก็เขียนคำว่าสตางค์ที่ถูกต้องลงไปได้เลยนะครับเนาะ สออาสะตออางอตางนี่คือคำอ่านนะครับไม่ใช่คำศัพท์ที่ถูกต้องนะเวลาเด็กๆจำคำศัพท์ก็ต้องจะต้องจำคำศัพท์ที่ถูกต้องนะครับสอตออางอคอกลานอ่านว่าสตางค์เนาะ อ่าสตางค์สออะสะนี่สระอ่าสระอะแบบไม่ประวิสัญชนีก็คือไม่ปรากฏรูปสระอะ ต้องออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงนะครับสตางค์สตางค์แบบนี้เนาะอ่าสตางค์นะครับ อ่า น้องชายของข้าวฟ่างเนี่ยหยิบเงินจากกระเป๋าสตางค์ของข้าวฟ่าง ไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอนุญาตคือคำไหนเอ่ย
ห้า
อ่าคำที่ห้านะครับเนาะ อ่าก็เขียนอนุญาตไปได้เลยนะครับ อนุญาตก็อนอุอ่านว่าอนุนะครับยออาตอยาอนุญาต อ่าคำว่าญาติในคำว่าอนุญาตเนี่ยไม่ต้องมีสระอินะครับเนาะอ่าแต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องอะไรงี้ต้องเติมสระอิตรงอ่า
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วใช่ไหม ใครยังไม่เสร็จก็เขียนตามไปนะครับเนาะเมื่อเข้าฟ่างถามเข้ากล้องนะครับก็จุดๆปฏิเสธปฏิเสธคือคำไหน
ปฏิเสธคำที่หนึ่ง
อ่าคำที่หนึ่งนะครับเนาะก็เขียนเลยนะครับปฏิเสธนะช่องมันเล็กนิดนึงเพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องบีบตัวอักษรของตัวเองให้เล็กนิดนึงนะครับเนาะอ่า ปอตอตอประตักนะครับอ่าปอตออีอ่านว่าปฏินะครับสอเอทอเศษปฏิเสธเนาะคำว่าปะปออะปะสระอะกึ่งเสียงนะครับเพราะว่าเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีนะ คำที่ไม่ประวิสัญชนีก็คือคำที่ออกเสียงอะ
คุณลูกค่ะ
หา
ทำกี่หน้าคะ
ทำสามหน้าครับเนาะทำสามหน้า คำที่ไม่ประวิสัญชนีก็คือคำที่ออกเสียงอะแต่ไม่ปรากฏ
เสร็จแล้ว
อ่าพ่อแม่รู้เอ้ยพอแม่รู้นะครับไม่ใช่พ่อแม่รู้พอแม่รู้แม่จึงสอนว่าคนดีต้องมีความซื่อสัตย์เอาซื่อสัตย์คำที่เท่าไหร่เอ่ย
คำที่ หก
หกเนี่ยซื่อสัตย์ก็เขียนได้เลยนะครับเนาะซออือซือไม่เอกซื่อสออะตอยอกรันซื่อสัตย์นะครับเนาะสออะตอยอกรันสัตย์ซื่อสัตย์
ค่ะ
อ่า ซื่อสัตย์นะครับเนาะอ่าหรือว่าคำสัตย์อะไรแบบเนี้ยเนาะจะใช้ยอยักษ์การันนะครับแต่ถ้าสัตว์ที่หมายถึงสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราจะใช้วอแหวนการันนะครับ
เสร็จแล้วค่ะคุณครูดุ๊กเสร็จ
เสร็จแล้วใช่ไหม ต่อไปนะครับอ่าพอแม่รู้แม่จึงสอนว่าคนดีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดอยากได้จุดจุดจุดสมบัติสมบัติคือคำอ่าสมบัติ
สมบัติ ข้อที่สอง
นะครับคือคำที่สองแล้วก็เขียนเลยสอโอมสมบอะตออิบัติสมบัตินะครับอ่าตออินี่ออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดใช่ไหมอ่า เพราะฉะนั้นตออีนี่ก็เป็นคำว่าบัตรเนี่ยก็คือมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กดนะครับ อ่าสุจริตไม่คิดอยากได้สมบัติของผู้อื่นนะครับนี่คือคนดีเนาะเด็กดีนะครับ ซื่อสัตย์ต้องดูให้ดีนะเวลาเอาไปใช้จริงอย่าเขียนผิดนะเด็กๆเนาะ สออะตอยอกรันเนี่ยสัตว์นะครับแปลว่าหมายถึงเกี่ยวกับคำพูดนะครับเนาะ แต่ถ้าวอแหวนกรันเนี่ยหมายถึงสัตว์ สัตว์สิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆนะครับ อ่าหน้านี้ผ่านไหมเอ่ยหน้าหนึ่งร้อยสิบสอง
ผ่านเลย
อ่าผ่านเลยมีใครไม่เสร็จไม่ทันไหมเอ่ย
ครูเวลามันจะไม่แล้วนะ
อ่ะ เวลาจะหมดใช่ไหมอ่าต่อไปนะครับเนาะข้าวกล้องรู้สึกละอายใจจึงคืนเงินให้ข้าวฟ่างพร้อมกล่าวคำขอโทษนะครับเอา มีนะครับมีคำศัพท์ให้ดูด้วยเนาะ อ่าคำว่าขอโทษเป็นคำที่หนึ่งหรือคำที่สองเอ่ย
คำที่สอง
อ่าคำที่สองนะครับก็เขียนเลยขออขอทออูสอโทษนะครับขอโทษเนาะ อ่าต่อต่อไปนะครับข้าวฟ่างไม่โกรธไม่โกรธคือคำที่เท่าไหร่เอ่ย
สี่ครับ
อ่าคำที่สี่เนาะโกรธนะครับกรโอทโกรธนะครับอ้าวข้าวฟ่างไม่โกรธเนาะ
และให้อภัย
อ่าถูกต้องและให้อภัยอภัยคือคำที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
หนึ่ง
นั่นเองนะครับเนาะอภัยอพอะยอภัยอ่านว่าอภัยออะอะสระอะลดลูกนะครับเป็นคำที่ไม่ประวิสัญชนีออกเสียงอะกึ่งเสียงนะครับ อ่า พ่อแม่ต่างดีใจที่ลูกๆลูกๆรักใคร่รักใคร่คือคำที่ สามนะครับเนาะ ลูกๆรัก
รักใครคืออะไรเหรอคะครู
รักใคร่ก็คือความรักสมัครสมานกลมเกลียวสามัคคีอะไรแบบนี้นะครับเนาะรักใคร่มีไม้เอกนะครับถ้าไม่มีไม้เอกนี่กลายเป็นรักใครไปเลยนะครับเนาะ <laughs> มีไม้เอกตรงคำว่าใคร่นะครับ สระไอไม้ม้วนนะเด็กๆเนาะ อ่ะมีใครยังไม่เสร็จไม่เอ่ยในหน้าหนึ่งร้อยสิบสาม อ่ะถ้าไม่มีคุณครูไปต่อแล้วนะครับเนาะ อ่า หน้าหนึ่งร้อยสิบสามนะครับเนาะอ่ะวันนี้วันนี้ถ้าไม่ทันครูลดให้แล้วกันเนาะ ก็ทำหน้าหนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยสิบสามพอนะครับเนาะเดี๋ยวหนึ่งร้อยสิบสี่เราค่อยไปทำกันวันพรุ่งนี้ก็ได้โอเคไหม หืม
ครับ
โอเคนะครับเนาะอ่า อ้าวเขียนข้อความนะครับจากภาพเนาะและตัวอักษรที่กำหนดนะครับอ้าวข้อหนึ่งนะครับอ่าเนาะมีรูปเชือกอยู่ด้วยนะครับใช่อ้าวมีรูปโซ่นะครับไม่ใช่เชือกนะครับอ้าวหรือว่าเชือกเชือกนะครับ เนาะอ่าโซ่เอโซ่นะครับโซ่อ๋อคุณครูก็มองไม่ค่อยชัดนะครับ รูปโซ่เนาะรูปโซ่เราจะแทนตัวอะไรเอ่ย
ซอโซ่ค่ะ
อ่า เออซอโซ่นะครับเนาะเราก็เขียนซอโซ่ลงไปนะครับ อ่ารูปหนูรูปหนูเราจะแทนตัวอะไรเอ่ย
นอหนูค่ะ
เออนอหนูนั่นเองนะครับเนาะ อ่า รูปม้าล่ะรูปม้าเราจะแทนตัวอะไรเอ่ย
มอม้ามอม้า
มอม้านะครับเนาะ อ่า อ่ารูปควายรูปควายเราจะแทนตัวอะไรเอ่ย
คอควายค่ะ
อ่าคอควายเนาะ อ่ารูปไก่รูปไก่เราแทนตัวอะไรเอ่ย
กอไก่
คอไก่
ไก่ค่ะ
ใช่ไหม อ่ารูปหนูรูปหนูเราจะแทนตัวอะไรเอ่ย
นอหนูค่ะ
นอหนูอ่ะรวมอ่านว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับอ่า ก็หมายถึงว่าคนที่ซื่อตรงนะครับทำมาค้าขายด้วยความซื่อตรงก็จะอ่า สามารถทำกินได้ตลอดไปนะครับแต่ใครที่คดโกงนะครับไม่นานก็จะต้อง เอ่อเสียหายนะครับไม่มีคนมาซื้อของอะไรแบบนี้เนาะ หน้าหนึ่งร้อยสิบสามไม่มีอีกข้อหนึ่งใช่ไหมข้อสองเนาะข้อสองลองทำเองนะครับวันนี้ลดให้ หนึ่งหน้านะครับก็เหลือแค่หน้าหนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยสิบสามนะเด็กๆอ่า คุณครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วนะครับเนาะอ่าแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็เรียนตัวเรียนวิชาต่อไปนะครับเดี๋ยวนิดเดียวจะหมดเวลาเนาะอ่าสวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครูแล้วข้างล่างไม่ทำเหรอ
สวัสดี
ข้อแรกทำด้วยทำด้วยตัวเองนะครับข้อสองอืม ครับ อ่าบ๊ายบาย ส่วนหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ยังไม่ต้องทำนะเด็กๆเดี๋ยวเรามาทำกันวันพรุ่งนี้นะครับ อ่าบ๊ายบายนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
คุณครูครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ข้างล่างต้องทำไหม
สวัสดีครับ
จบวิชานี้ก็ไปเรียนต่ออีกวิชาหนึ่ง
เจ้านายว่ายังไงนะ
ข้างล่างต้องทำไหมครับ
หน้าหนึ่งร้อยเอ่อข้อข้อไหนนะครับ
ข้อ ข้อที่สองครับ หน้าหนึ่งร้อยสิบสามครับ
อ๋อ ทำด้วยครับทำด้วยตัวเองได้เลย ครับผม
บ๊ายบายสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับเจ้านาย
สวัสดีค่ะครูดุ๊ก
ครับบ๊ายบาย